เอาวันนี้ จะพูด เรื่องทุจริต ที่จริงก็พูดหลายครั้งแล้วล่ะ ทุจริตทำไมต้องพูดให้ฟังเพราะว่าเพิ่งอ่านมาไง ไม่ใช่อาจารย์อ่านคนเดียวนะไม่ใช่อาตมาอ่านคนเดียว หลวงปู่ท่านมี ระเบียบให้ ทำเนี่ยโอ้ดีมากๆเลยนะพวกเรานะ ในพรรษา ทำวัดเช้า เสร็จก็อ่านนวโกวาทนวโกวาทมีทั้งพระวินัยด้วยไงพระธรรมพระวินัยครบหมดเลย นะพระวินัย227ข้อ แล้วก็ นะพระธรรม ก็มีถึง หมวด10แล้วก็ ข้ามมาหมวด16นะ มาเคยพูดให้ฟังแล้วว่าทุจริตทุจริตแปลว่าประพฤติชั่วนะพวกเรานะ ถ้าพูดอย่างนี้พวกเราน่าจะกลัวไหมหรือยังไง ทุจริตกายทุจริตท่านบอกว่าลักของเขา ฆ่าสัตว์ลักของเขาประพฤติผิดมิจฉาจารก็เรียกว่ากายทุจริตแปลว่าประพฤติชั่วด้วยกายแปลว่าอย่างนี้นะ ประพฤติชั่วด้วยวาจา ท่านเรียกว่าวจีทุจริตคำว่าทุจริตแปลว่าชั่วนะ วจีทุจริตสี่ก็คือพูดเท็จ พูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายกันนะ แล้วก็พูดเขา กูกูมึงมึง หาเหี้ยอะไรต่างๆนะแต่เขายึดเขานิยมนะทุกวันนี้เขานิยม ก็คือคนนิยมก็คือต้องดูจิตใจด้วยว่าเอ๊ะ มันเป็นสมมุติก็จริงนะเพราะสมมุติสัจจะนะพวกเรานะสมมุติคำใช้ต่างๆเป็นการสมมุติหมดเลย แต่ว่าเป็นสมมุติด้วยสัจจะจริงโดยสมมุติ ไง พูดคำนี้ว่ามันสมมติว่ามันไม่ดีนะ ก็เปลี่ยนใหม่ ก็สมมติกันทั่วประเทศนี่แหละว่าเอาสิ่งนี้มันดีพูดคำนี้มันดีเรียกว่าสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติ ปรมัตถสัจจะก็จริงโดยปรมัตถ์ ก็คือเรื่องธรรมะทั้งหลายเนี่ยนะ ธรรมะเรื่องธาตุขันธ์ต่างๆเนี่ยเป็นสมมุติเหมือนกันอีก แต่ว่ามันเป็นปรมัตถ์ อย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันทุจริตก็สมมุติ เป็นคำของพระพุทธเจ้า นะแปลว่าชั่ว กายทุจริต3วจีทุจริต4ใช่ไหม ถ้าใครพูดโกหก ก็แสดงว่าตัวเองชั่วแล้วนะ ถามคำหนึ่ง ตอบมาโกหก7คำ8คำทำไมเรื่องอาจารย์ถึงว่า8คำก็เพราะว่าคำแรกมันโกหกแล้วไงพอพูดต่อไปก็โกหกอีกพูดต่อไปก็โกหกอีกคำแรกนั่นแหละมันผิดตั้งแต่ตอนแรกไง เธอบอกเอ้ยทำไมคุณคุยกับอาจารย์3ครั้งคุณต้องโกหก3ครั้งคุยกับอาจารย์3ครั้งคุณโกหก8ครั้งอย่างนี้นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันโกหกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไง นะ วจีทุจริตแปลว่าชั่วทางวาจา พวกเราท่องในใจเลยนะว่ามันชั่วนะมันชั่วนะว่างี้นะ ถามพระดูเนี่ยพระอ่านมาหยกๆนี่ มโนทุจริต 3แปลว่าประพฤติชั่วด้วยใจแต่ว่างี้นะพวกเรานะชั่วด้วยใจเป็นยังไง โลภอยากได้ของเขาเนี่ยนะ เป็นชั่วแล้วนะพวกเรานะชั่วแล้วนะ อาตมาถึงบอกว่าอย่าไป กวนญาติโยมอย่าไปกวนญาติโยมโยมเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมนะเขาอยากจะทำก็ให้เขาทำเอง อย่าไปกวนเขาอย่าไปบอกเขา มาบอกแล้วบอกพูดถึงเรื่องหลวงปู่ก็พูดพูดถึงเรื่องตัวเองก็พูด หลวงปู่เนี่ยนะท่านบอกอาตมานะท่านบอกว่าผมไม่เคยบอกใครเลยนะว่างั้น ผมไม่เคยบอกบุญใครเลยว่างั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านบอก เรื่องหญ้าที่ปลูกในสระนี่นะ ปกติอาจารย์วินัยจะเป็นผู้ดูเป็นผู้พาพระเณรทำพาญาติโยมทำนะแต่ท่านนั้นท่านไม่อยู่อาจารย์วินัย อาจารย์ก็อยู่กับหลวงปู่อยู่แต่หลวงปู่ท่านบอกให้อาจารย์มาพาไปดูหน่อยนะว่างั้นผมไม่เคย บอกใครนะว่างั้น ท่านบอกโยมเอาหญ้ามาปลูกงั้นท่านบอก อาตมาก็เลยไปดูไปควบไปพา ญาติโยมพาพระเณรปลูกจริงๆอาจารย์เป็นพระผู้น้อยแต่หลวงปู่บอกอาจารย์ เนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับท่านสอนเราด้วยไงไม่บอกอย่าไปบอกบุญใคร อาจารย์เคยพูดให้ฟังนะสร้างศาลานะ ศาลาก็โล่งไปหมดมีแต่พื้นพื้นก็พื้นแบบเทปูนเฉยๆ หน้าต่างก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ถ้าญาติโยมก็มาทำบุญก็เยอะแยะวันเข้าพรรษานะ เพื่อนที่มาจากที่อื่นท่านได้10 พรรษาแล้วตอนนั้นนะ พอญาติโยมกลับอาจารย์ทำไมไม่บอกญาติโยมให้เขาช่วยทำบุญสร้างศาลาน่ะนะ มาว่าไงรู้ไหม เอ้าโยมเขาเห็นอยู่ โยมเขาเห็นอยู่เขาก็นั่งกับพื้นหยาบๆนั่นแหละฝุ่นเกลอะนั่นแหละแล้วก็หน้าตรงหน้าต่างก็ไม่มีเขาก็รู้อยู่เขาเห็นอยู่ ถ้าเขาอยากทำเขาก็ทำแล้ว ผมไม่ไปบอกเขาหรอกมันไม่บริสุทธิ์ ไปบอกกันนั่นนะมันบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย คืออาจารย์อยากได้ใช่ไหมก็เพื่อนอยากได้นั่นนะ แล้วถ้าญาติโยมถ้าเขามีนะทีเนี้ย ถ้าเขามี ยินดีด้วยนะศรัทธาดูมันมีความสุขทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับแต่ถ้าไม่มีทีเนี้ยไปบอกอย่างเงี้ย มันอึดอัดขัดเคือง โดยเฉพาะคนที่รู้จักกันเนี่ยนะ ไม่บอกก็จะไม่บอกใช่อยากจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำแต่ว่าประเภทนี้กับดีกว่าที่จะไปบอกบุญนะพวกเรานะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานถ้ามาว่ามันเป็นความคดนะเอ้ามันไม่ตรงต่อคำสอนพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าท่านบอกห้ามขอไง การขอการบอกเหมือนกับการขอไปไกลๆเนี่ยนะท่านห้ามขออย่างนี้นะพวกเรา นะทำมาแล้วอาจารย์ก็ทำให้ดูทำหลวงปู่ก็ทำให้ดูอาจารย์ก็พูดให้ฟังอาจารย์ก็พูดเรื่องอาจารย์ก็พูดให้ฟัง อย่าไปบอกบุญเขา บอกก็ยังมาอวดอีกว่าเขาทำบุญเยอะไงแต่ที่จริงตัวไปบอกเขา นะ ทีนี้ โลภอยากได้ของเขาเนี่ยนะ แปลว่าทุจริตแปลว่าชั่วนะ ประพฤติชั่วด้วยใจเรียกมโนทุจริตมโนทุจริต3อย่างก็คือโลภอยากได้ของเขา พยาบาทปองร้ายเขาแค้นไม่ให้ฝังหุ่นแล้วว่าเงินทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าว่าให้ฉันแต่ตัวเองไม่เคยสำรวจตรวจดูตัวเองเลย นะอาตมาบอกว่าเอ๊ะนึกขำๆนะว่า เอ๊ะถ้าเราบอกเรากล่าวในส่วนที่ดีไม่ได้นี่ทำไมคุณไม่ไปสร้างอาณาจักรตัวเองไม่สร้างสำนักตัวเองดูแลตัวเองให้มันดูดีกว่าอาจารย์อย่างนี้ไม่ได้หรือคิดอย่างนี้นะพวกเรานะ จริงๆแล้วอยู่ด้วยกันนะต้องให้ความเคารพต้องให้ความเคารพในกฎในระเบียบในครูบาอาจารย์อย่างที่อาจารย์สุธรรมท่านพูดนะท่านพูดดีมากเลยนะพวกเรานะ ไอ้พวกที่ไม่ได้ฟังก็มาพูดให้เขาฟังหน่อยสิพวกที่ไม่ได้ไปนั่นนะพูดดีมากเลยนะ ไม่เคารพในครูบาอาจารย์ไม่เคารพในระเบียบมันก็จะอยู่ด้วยกันลำบากจะอยู่มากก็ยิ่งหนักหนักอกหนักใจครูบาอาจารย์ อยู่น้อยสองคนก็ทะเลาะกัน นะถ้าไม่เคารพกันนะไม่เคารพระเบียบนะ จำไว้นะ พยาบาทปองร้ายเขา เห็นผิดจากคลองธรรม ก็หลงอ่ะนะ พูดก็ไม่เชื่อ ถ้าตัวเองรู้เองไม่ได้ก็ทำไมไม่เชื่อคนอื่นอย่างนี้นะ อาตมาเป็นคนฟุ้งซ่านเป็นคนคิดมาก เป็นโยมพ่อทำโยมอยู่กับพ่อนะ โยมพ่อว่าเลยนะพวกเรารู้ไหม ขอโทษนะพูดภาษาชาวบ้านนะโอ้ยไอวีเอ๋ย มึงจะเป็นโรคประสาทตายนะว่างั้น มึงจะเป็นโรคประสาทนะมึงคิดมาก แต่คนคิดมากภาวนายากนะปกตินะ แต่ไม่ใช่ อาตมาเป็นคนคิดมากแต่ว่าสอนง่าย สอนง่ายเลยว่างั้นเถอะครูบาอาจารย์บอกไงภาวนาก็คือภาวนาง่ายนิดเดียวเอง ทำไมเอ้าถ้าเราไม่เชื่อคุณคิดแสดงว่าคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์นี่อย่างเงี้ยนี่ ความคิดของอาจารย์โง่ๆไหม คุณคิดใช่ไหมนี่ครูบาอาจารย์บอกให้กำหนดลมหายใจคุณไปคิดแสดงว่าคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์คุณไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้วคุณจะมาปฏิบัติกับท่านทำไมว่าอย่างนี้นะ อันนี้โชคดีตรงนี้แหละ ถึงจะฟุ้งซ่านมากขนาดไหนก็ช่างแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความรู้ ในเมื่อเราไม่มีความรู้เราทำไมไม่ศึกษาจากครูบาอาจารย์ในเมื่อครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนแล้วเราทำไมไม่ทำตามอย่างนี้นะ ซื่อจนขนาดว่าท่องปาฏิโมกข์นะพวกเรา นะ ตู้เต้า เขาเป็นคนสอนอาจารย์เขาเรียกคนวนเหนือ คนจังหวัดน่านเขาก็ดึงเขามีความเมตตาในให้อาจารย์สวดปฏิโมกข์พอเห็นพระหนุ่มๆไปท่องไปท่องอาจารย์ก็ท่องเหมือนเขานั่นแหละ พอขึ้นสวดนะพวกเรารู้ไหม อาจารย์จุมพลก็เป็นคนชอบแซว ตู้เต้าสองอ่ะตู้เต้าสองอ่ะ คือเป็นคนสองเลยว่างั้นเถอะคือตู้เต้าสองคนเลยว่างั้นเถอะทำไมเรียนแบบเขาเป๊ะเลยอย่างนี้นะพวกเราดูสิ ทำไมเป็นงั้นเอ้าก็อาจารย์เป็นคนสอนสอนเองก็ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ จนหลวงปู่ท่านว่าโอ้ยท่านทวีเนี่ยมันซื่อตำต่อเนาะว่างั้น ซื่อชนต่อซื่อจริงๆบอกยังไงก็ทำอย่างนั้น แต่ถามว่าดีไหมดี เราเป็นศิษย์คนเรียนรู้ตามครูท่านสอนสั่งทำตามคำท่านไว้ศิษย์จะได้รุ่งเรืองแน่ นะ ไปท่องไว้ในใจเลยนะว่าเราทุจริตแล้วนะ โดยเฉพาะมโนทุจริตนะโลภอยากได้ของเขาโลภไม่ใช่ได้หมายถึงโลภมาก โลภะแปลว่าอยากได้ของเขาเฉยๆเนี่ยก็เรียกว่าโลภะอย่างนี้นะ มันไม่ดีนะพวกเรานะมันไม่ดีทั้งพระทั้งชีนะไม่ดีเลยนะอยากได้ของคนอื่นนะ อย่าไปเพราะมันอยู่เยอะแยะบอกเลยเยอะแยะ อาจารย์ก็พูดให้ฟังแล้ว วัดเรามันโล่งในศาลานะมันไม่มีอะไรโอ้ยอาจารย์ขาดอะไรโอ้ยเยอะแยะโยมอาจารย์ไม่ขาดหรอก อาจารย์ทำไมไม่เห็นเลยเยอะแยะโยมนะโกรธอาจารย์นะ คนเขาอยากทำบุญด้วยเนี่ยเขาโกรธนะ ทำไมถึงโกรธเขาอยากจะทำบุญแต่อาจารย์บอกว่ามันเยอะแยะไม่มีอะไรขาดโยมมันเยอะแยะ ทุกอย่างแม้แต่จีวรสบงจีวรอะไรทำเองได้หมดเลยมันไม่ขาดอะไรอย่างนี้นะ หลวงปู่ท่านเป็นอย่างนั้น ท่านสอนพวกเราท่านอยู่เฉยๆทำหน้าที่ของตัวเองนะมันจะเป็นไปเอง เนี่ยอย่างที่ว่าให้ฟังครูบาอาจารย์มาเยี่ยม วันก่อนนั่นนะ ท่านก็คือตกใจไงตกใจความเป็นอยู่ของพวกเรา เฮ้ยทำไมมันขนาดนี้ทำไมมันดีขนาดทำไมมันมากขนาดนี้เยอะขนาดนี้ ท่านตกใจ พอท่านข่มความตกใจได้แล้วท่านก็ถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีมันก็มีมาเองเนาะนะเดี๋ยว ตอนแรกตกใจใหญ่เลยนะ รู้ความเป็นอยู่ของพวกเรา นะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะแต่ทำไมมันอยู่ได้ ตกใจใหญ่ว่างั้นเถอะพอสักพักค่อยข่มตรงนั้นค่อยบอกว่าถ้าธรรมดาเนาะถ้าเราประพฤติปฏิบัติก็ผมก็เชื่อเนี่ยเชื่อคำสอนพระเจ้าบอก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็ตั้งใจทำดีเฉยเนี่ยไม่มีก็มาลองดูสิก็แค่นั้นเองนะตั้งใจตรงนี้นะเอาจุดนี้ที่พวกเราจะเอาไปทำอะไรนี่นะ มันไม่มีอะไรแล้วมีแต่จะตายอาจารย์ว่านะทำไมจะต้องเอาอะไร พิจารณาดูนะวันนี้พูดให้ความชั่วให้ฟังนะ ทุจริตแปลว่าประพฤติชั่ว ทบทวนให้ฟังว่ากายทุจริตฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารแปลว่าประพฤติชั่วด้วยกาย วจีทุจริตแปลว่าประพฤติชั่วด้วยวจีก็คือ ปากนี่นะสี่อย่างก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดนินทาว่าร้ายพูดคำหยาบพูดสำลาเพ้อเจ้อไร้สาระ มโนทุจริต3ก็คือประพฤติชั่วด้วยใจ เรียกมโนทุจริตก็คือโลภอยากได้ของเขา พยาบาทปองร้ายเขา แล้วก็เห็นผิดจากคลองธรรมคำว่าเห็นผิดจากคลองธรรมก็คือที่เห็นผิดนะถึงทำความชั่ว3ประการเนี่ยนะ นึกไว้ในใจลองไปพิจารณาดูอย่าโกรธอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์บอกว่าอย่าโกรธอาจารย์พูดตามหลักทางคำสอนพระพุทธเจ้าเอาหลักฐานมาพูดให้ฟังนะ